สวัสดีทุกท่านค่ะ มาเปิดไพ่ยิปซีนะคะ เช้าวันที่เจ็ด ไพ่จะบอกอะไรขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นแนวทางเพื่อจะได้ สร้างบุญกุศลไปด้วยกันนะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวและ เทวดาประจำเรือนนะคะ ขออนุญาตคุณเจ้าที่เนาะ เปิดวันที่เจ็ดให้หน่อยว่าไพ่แนวทางวันที่เจ็ดคนเกิดวันที่เจ็ดหรือดวง วันนี้จะเป็นยังไง ขอแม่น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 ๆนะคะ อ้อการทำงานนะคะ การทำงานช่วงนี้ก็ จะมีการทำงานที่แบบหาเงินนะคะ คือเป็นการ หาเงินแบบขมักเขม้นเลยการงานนะคะ ค่อยๆทำไป ทำช้าๆใจเย็นๆแต่จะได้ผลผลิตนะคะภายภาคหน้านะคะทำวันนี้ถ้าการงานทำวันนี้จะได้กำไรวันข้างหน้านะคะ ทุกท่าน ให้ออกมาแบบนี้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่เจ็ดมกราคมสองห้า หกแปดกับเจ๊หน่อยนะคะ หมอดูตาทิพย์โอ้ ความสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ในงานที่ทำความสำเร็จ นะคะ แล้วเป็นสิ่งที่ดีๆเนาะรวงข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญนะ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะคะ โอเค นะคะ เป็นคนถ้าเป็นการงานที่มียศศักดิ์ก็ค่อนข้างที่จะได้แบบอะไรดีๆเข้ามานะ ถ้าเป็นข้าราชการอะไรอย่างนี้ก็จะมีเกณฑ์ว่าได้สิ่งดีๆเข้ามา มีโอกาสได้เจอสิ่งดีๆความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะคะ โอ้ยดีมากเลยไพ่มาดีมากเลยเช้านี้นะพี่เนาะ เอาลายไปหน่อยนะเขาบอกว่าโอ้ไพ่เตือนมาสิบดาบ นะสิบดาบก็ถ้าสิบดาบนี่ก็ระวังคนหักหลังหน่อยนะระวังคนคิดไม่ซื่อนะ ถ้าไพ่มาการงานแบบนี้การงานช่วงเช้านะ การงานการเงินช่วงเช้านะ เกี่ยวกับการงานเนาะก็ให้ระวังหน่อย คนหักหลังไพ่ใบนี้คนหักหลังอย่าไปทำสัญญามั่วๆนะพี่น้อง ไพ่ อย่าไปทำสัญญามั่วๆเนี่ย ใช่ คนไม่หวังดี สิบดาบ สิบดาบคนคิดร้ายคนหมายปองคนไม่หวังดีคนคอยทำร้าย แล้วคนคอยที่จะต้องติฉินนินทาคอยว่าคอยตำหนิคุณ ไม่ดีนะคะ ไม่ดีไพ่เตือนมาแบบนี้คือคนที่คิดอยู่ในที่มืดอะคิดไม่หวังดีกับเรา แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร นะคะ ระวังนะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงแกร่งนะ เป็นผู้หญิงที่เหมือนว่ามีความ จิตใจงดงามอยู่นะ แต่ว่าถ้ามีไพ่เตือนมาเนาะมีไพ่เตือนเรื่องการงานมาว่าคนไม่หวังดีนะ คนไม่หวังดี แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายที่ใจดีมีเมตตา แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก เก่งแบบ เก่งมากๆเลยประมาณนี้ เออ การให้ การให้นะคะ ถ้าเป็นการงานก็คือเป็นคนที่มียศศักดิ์ตำแหน่งสูงนะ เพราะไพ่สองใบนี้มันตรงกันนะคะ ไพ่สองใบนี้ตรงกัน เป็นคนที่มีการงานยศใหญ่โตมากที่จะต้อง รับผิดชอบหน้าที่แต่เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ ทำอะไรประสบผลสำเร็จ แต่ว่าเมื่ออยู่จุดสูงสุด มันก็ต้องมีคนทั้งรักทั้งชอบและไม่ชอบ ถ้าเป็น คนที่มีตำแหน่งสูงบริหารใหญ่ๆระวังการถูกหักหลังภายในองค์กรที่คุณทำนะไพ่ออกมาประมาณนี้เลยเนาะอ่ะเอายาวๆหน่อยเอายาวๆหน่อยวันนี้ เนาะเขาบอกเอายาวๆมีไพ่เตือนมาแค่นี้แหละเนาะ เอายาวๆเนาะเป็นคนเก่งด้วย เป็นคนที่ ถ้าถ้าดูเกณฑ์ไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าคนเลยล่ะ หรือเป็นข้าราชการมีตำแหน่งใหญ่ๆมีลูกน้องเยอะๆเนาะแล้วผู้หญิงนี่เป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่จิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนอ่อนหวานเนาะ แต่เป็นผู้หญิงที่สยบได้ทุกอย่างนะเอ่อแล้วก็ ไอเหมือนว่าทุกอย่างรอบตัวเขานี่เขาคิดดีกับทุกคนเลยนะไพ่ใบนี้มันตรงกันเนาะเขาอยากคิดดีกับทุกคนหวังดีกับทุกคนอยากให้สิ่งดีๆแต่ว่าไพ่เตือนเนี่ยคนรอบข้างเมื่อเขา เออเป็นคนดีล่ะแต่ว่าคนรอบข้างไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นคนดีเลยนะคือมีความอิจฉามาหวังจะหักล้างแบบโค่นให้เขาล้มลงประมาณนี้ไพ่วันนี้นะวันที่เจ็ดคนเกิดวันที่เจ็ดมาดูสิ อาจจะเกี่ยวกับดวงคนเกิดวันที่เจ็ดด้วย วันที่เจ็ดเป็นเลขของการเดินทางนะ ถ้าเป็นการทำธุรกิจคนที่จะลงทุนการทำธุรกิจนะคะ ต้นร้ายปลายดีเนาะต้นร้ายปลายดีอาจจะแรกๆเจออุปสรรคบั้นปลายก็ดี คนเกิดวันที่เจ็ดนะคะเป็นคนที่ จะต้องมีเกณฑ์ได้เดินทางทำงานที่ไหนก็ช่างจะต้องเดินทางแล้วจะได้เงินแต่ถ้าทำธุรกิจพยายามให้ทำอยู่ทาง ร้านค้าให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เนาะหรือทิศใต้ทิศอื่นอย่าหันนะ ถ้าทิศตะวันออกโดยตรงปุ๊บ ร้อนนะคะมันจะร้อนมันจะแรงแต่ถ้าเฉียงไปเหนือหน่อยทำธุรกิจจะขึ้น ให้ตั้งหน้าร้านหันไปประมาณนี้กับทิศใต้ทิศใต้มันจะเป็นความเย็นนะคะโอเคนะคะไพ่วันนี้ก็ประมาณนี้เจ๊มีลูกค้านัด นัดเช้าวันนี้งานทั้งวันก็ เดี๋ยวลูกดวงจะรอเนาะก็ทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะกดติดตามด้วยหมอดูตาทิพย์เจ๊หน่อยนะคะเจ๊หน่อยเอาที่ไปเร็วๆรัวๆเพราะว่า เจ๊มีงานเยอะวันนี้สวัสดีจ้า